สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราทุกคนค่ะมื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ เอาอันป้าเขาไร่นะคะข้าวไร่มาให้พี่ให้น้องได้ติดตามได้เบิ่งค่ะ โอ้ยต้นยางป่านี้เพิ่นเขาสี่ปีค่ะ ปีนี้ปีที่สี่ต้นพี่เบิ่มมากที่สุดนี่ต้นพี่เบิ่มโอ้ต้นใหญ่ค่ะต้นพี่เบิ่มเพิ่นใหญ่ที่สุดในสวน ถือว่าใหญ่คักแปลนค่ะชอบคักนี่ใหญ่สุดในสวนนี่ต้นหนึ่งสองสามโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆปีที่ปีที่สี่นะคะเขาปีที่สี่เดี๋ยวบรรลุนสิเอาอันเชือกมาวัดให้เบิ่งนะคะ ว่าต้นยางปีที่สี่ของเพิ่นเนี่ยอันใหญ่ส่ำใดนะคะ แล้วเพิ่นเอาข้าวไร่มาปลูกใส่ปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ ปีแรกที่ใส่ข้าวไร่นะคะ เพิ่นอาจจะเข้าไปหาเบิ่งความรู้นะคะ สวนของมีกินมีใส่กับบ่ไกลจากเพิ่นเพราะปันใดนะคะ เพิ่นอาจจะเห็นเอามาเฮ็ดมาทำนะคะ การเอาข้าวมาปลูกในสวนยางพารา จะเฮ็ดให้ต้นยางของเฮาได้พวกปุ๋ยพืชสดดีค่ะ แล้วก็รากของต้นข้าวนี่ค่ะ มันจะซอยย่อยสลายนะคะ ซอยย่อยสลายพวกพืชนะคะ แล้วก็เป็นว่าง่ายคือมาปลูกเป็นพวกพืชหมุนเวียนเทียนที่สิปลูกอันต่างๆมันนะคะ ตะเกาเพิ่นสิเอามันมาปลูก มาปลูกใส่ร่องนะคะ ปีนี้เพิ่นก็ปลูกอยู่พุ่นทางพุ่นเพิ่นปลูกอยู่แต่ว่าบ่งามปานใดเด้ค่ะ พอเพิ่นเอาข้าวไร่มาใส่นี่ต้นยางเพิ่นขึ้นงามค่ะ เห็นบ่ค่ะ ท่านใดที่เอาไปเป็นแบบอย่างลองเบิ่งเด้อค่ะ ยิ่งป่ายางที่มีน้ำขังแน่นี่โอ้ยมีกินมีใส่นี่เฮ็ดแล้ว รู้สึกว่าดีคักค่ะหุ่นต้นยางเพิ่นปีนี้ซุปีว่าใหญ่คักปานใดเลยค่ะ แต่ว่าหรือว่ามันเป็นอยู่ในช่วงของปีอันนี้ ช่วงนี้มันสิต้นยางใหญ่บ่หั่นเด้ช่วงสองสองปีสามปีสี่ปีนี่ต้นยางมันสิใหญ่เร็วบ่หรือจั่งใด แต่ว่าข้อเสียเด้อค่ะ มีกินมีใส่จะแนะนำอยู่ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งนะ ว่าจากที่มีกินมีใส่เว้าไปนี่มันจะแม่นบ่นะคะ ข้อเสียก็คือเว้าง่ายๆคือข้าวนี่เขาชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์คือบ่ต้องมีฮ่มนะคะ แต่ปลายางเห็นบ่คะต้นยางฮ่มจะใกล้จะติดกันแล้วนะคะ เขาได้ร่มแค่รำไรรำไร ซึ่งไม่ถูกไม่ดีนะคะบ่ดี เพราะว่าข้าวเป็นพวกที่ให้หมากให้ผลเนาะให้หมากให้ผล เอาหมากกินน่ะ เขาจะต้องการแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงใดเป็นร่มเงาก็อาจจะได้ผลผลิตที่บ่ดีนะคะ ตรงแดดแดดนี่ก็จะดีนะคะ เขาจะได้ สังเคราะห์แสงนะคะ ได้แสงแดดมาบำรุงต้นของเขาเต็มที่นะคะ นี่คือคิดว่านะคะ คิดว่าเป็นข้อเสียนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียมากเสียหน่อย เดี๋ยวมีกินมีใส่เสียมาให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วมีกินมีใส่ก็ใส่ข้าวไร่นี่แหละค่ะ ปลูกในรั้วในสวนของตัวเอง แต่ต้นยางบ่ได้ บ่ได้ใหญ่ปานนี้นะ เพราะว่า ปีที่แล้วต้นยางของมีกินมีใส่เขาปีที่สองนะคะ เขาปีที่สอง อันนี้ของเพื่อนเนี่ย ต้นยางปีที่สี่ เฮ้ยคือเบิ่งว่ามันสิต้นใหญ่ส่ำใดก็เอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งนะคะ แถวนี้เป็น ต้นยางเพิ่นก็จะบ่ค่อยตายแน่ได้นี่แถวนี้บ่คือทางพุ่นนะคะ ของมีกินมีใส่ตายหลายก็ของเพิ่นอีกนะคะ แต่ของเพิ่นบ่ค่อยตายนะคะ ต้นก็ใหญ่อยู่นะคะสี่ปีนะคะสี่ปี ก็คิดว่าเขาทาอยู่นะคะ เพิ่นเอาข้าวไร่มาปลูกก็งามงามแต่ว่าช่วงนี้ฝนฝนก็ตกดีอยู่ค่ะในช่วงนี้ ฝนตกดีอยู่แต่ว่าพื้นที่ของเพิ่นเพิ่นบ่ได้กักกักน้ำไว้นะคะบ่ได้กักน้ำคืออยู่สวนของมีกินมีใส่นะคะ แต่อยู่สวนนั้นจะกักน้ำไว้นะคะ ยิ่งใส่เขาไร่ยิ่งต้องกักน้ำไว้นะคะ เพราะว่าอีกจักหน่อยถ้าฝน บอกง่ายๆคือถ้าฝนห่างแน่นะคะ เขาก็จะได้เอาน้ำที่ขังไว้เนี่ย ไว้อยู่ไว้กินของเขานะคะ งามค่ะ แปลงนี้ถือว่างามนะคะ ข้าวไร่นี่ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเฮ็ดอัน ปลายยางเพิ่นแปลนน้ำละว่าแปลนแปลนค่ะ ทุกท่านปีนี้ สุปีก็บ่แปลนคักปานใดได้ปีนี้เอาเขาไร่มาปลูกจังใดจังแปลนคักแปลนแหน่ในป่าเขาเพิ่นก็บ่มีบ่มีหญ้าไหมคะ เพิ่นเอาหญ้าได้ดีคักอยู่นะคะ ต้นหญ้าอยู่ จังสี่ลำไรแค่นี้ถือว่าปกติค่ะ คันบ่มีหญ้าเลยก็ถือว่าดินบ่ดีแล้วเนาะหญ้าก็ยังบ่อยากเกิดนะคะ ถ้ามีหญ้าแน่นิดหน่อยก็ดีนะคะ บางท่านบ่ยอมให้สวนของตัวเองมีหญ้าเลยนี่ถือว่าบ่ดีนะคะ เพราะว่าดินของเฮาก็จะได้ รับการปลดปล่อยปุ๋ยอย่างอย่างเช่นแบบนี้ล่ะค่ะ ต้นยางเขาจะได้ เขาเอิ่นว่าสลับนะสลับเอาอันพืชมาปลูก ปลูกซ่อมปลูกแซงสลับกันนะคะบ่แม่นว่าให้อัน ปลูกแต่ชนิดเดียวชนิดเดียวมันก็เฮ็ดให้ ต้นยางของเฮาอะ บ่ได้ บ่ได้อัน กินปุ๋ยชนิดอื่นเลยนะคะ อย่างเช่นเอามันมาปลูกนี่โอ้ยมันเป็นพวกที่หากินเก่งคักอีหลีค่ะ หากินเก่งแล้วก็อาอายุของเขาคือปีหนึ่งเนาะ แต่ข้าวไร่นี่อายุแค่สามเดือนนะคะสามเดือนเขาก็จะให้ปุ๋ยพืชสดเฮาแล้วค่ะ แต่ถ้ามันนี่บ่แมนนะคะ มันนี่บ่แมน มันนี่ต้องปีนะคะ กู้ออกถึงจะได้กู้ออก มันก็จะยิ่งเฮ็ดให้ ต้นยางของเฮาถูกแย่งอาหารค่ะ เนี่ย ถือว่าดีเอา เอาอัน ข้าวไร่มาปลูกแซมนะคะ อู้ยเห็นแล้วสะอ่อนหลายนะคะ อีกจักหน่อยบ่กี่บ่กี่มื้อเขาก็จะ ถอกดอกไอ้ถอกร่วงแล้วออกร่วงแล้วนะคะ การเฮ็ดการทำในรั้วในสวนนะคะ เนี่ยเหมาะที่จะถ้าแม่นให้มีกินมีใส่บอกคือเหมาะที่จะเอาปุ๋ยมาใส่ เอาปุ๋ยมาใส่ให้เขา แล้วเขาจะตั้งร่วงได้ได้ดีนะคะ ตั้งตั้งร่วงได้งามนะคะ ร่วงใหญ่บอกง่ายๆร่วงใหญ่นะคะ ได้อยู่ได้กินนะคะ แล้ว พออีกจักหน่อยพอเกี่ยวเขาออกนะคะ เขาก็จะกลายเป็นพวกที่ ให้ปุ๋ยต้นยางของเฮานะคะ เป็นพวกต้นของเขาเนี่ย ต้นของข้าวรากของข้าวนะคะ จะไปเป็นปุ๋ยพืชสด ให้กับต้นยางพาราในช่วงที่เขาย่อยสลาย นะคะ นี่เห็นบ่แปลนค่ะ โอ้ต้นนี้กับพี่เบิ่มคือกันนะคะ เนี่ยแต่ต้นเขาเห็นบ่คะทุกท่าน ต้นจอยๆเรียวๆนะคะ ขนาดหญ้าบ่มีแต่เขาบ่งาม นะ คือต้นนะบ่แตกกอบ่งามคักนะ บ่บ่บ่สมกับความ อ่า ความไอ พวกไอ้หญ้ากับบ่มีนี่ บ่สมกับวัยของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดเขาไปย้อนเบิ่งคลิปของมีกินมีใส่ที่เคยเฮ็ดเคยทำเลยค่ะ จะเห็นช่วงเขาในเดือนสิงหาคมนี่ไปปลายสิงหาจะเข้ากันยานี่โอ้ยงามคักเลยค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ บ่มีต้น ยางต้นใหญ่แบบนี้เด้ ต้นยางบ่ได้ใหญ่ที่จะมาคลุมพื้นที่นะคะ คลุมแดดนะคะ ซึ่งแดดเนี่ย เป็นสิ่งที่ พืชทุกชนิดต้องการเลยค่ะ ต้องการมากหน่อยแตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะข้าวเนี่ย เขาต้องการเยอะมากนะคะ ต้องการเยอะมากสำหรับแสงแดดนะคะ ถ้ายางอายุหลาย มีกินมีใส่ บ่แนะนำให้ เอามาปลูก แต่ถ้าจะปลูกก็ปลูกได้ว่าเอาไว้เป็นปุ๋ย ให้กับต้นยางเท่านั้นค่ะ ผลผลิตจะบ่คุ้มค่าเลยค่ะ นี่คือท่านใดที่คิดจะเอาไป เฮ็ดไปทำต้องเอาไปพิจารณาค่ะ ว่าควรหรือบ่ควรนะคะ สิ่งที่เอามาฝากทุกท่านนะคะ ในมื้อนี้ก็เอาไปเป็นแนวคิดแนวเฮ็ดแนวทำนะคะ ปรับใส่ในรั้วในสวนของตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ